สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวครับ บิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับคือก็คงเข้าใจกันดีนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้ ก็มีปมมีคดีเกี่ยวกับ เว็บพนันออนไลน์นะครับทุกคนก็คงจะทราบกันดีครับ แล้วก็ยังมีกระแสข่าวนะครับที่ว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ย บินออกนอกประเทศไปแล้วไหมหรืออะไรไหมครับอันนี้คือ คือก็เป็นกระแสข่าวนะครับในในส่วนตัวผมเองมองว่าคงเขาคงไม่ ไม่ทำแบบนั้นน่ะใช่ไหมเพราะว่า ทางคดีหรืออะไรเงี้ยคือก็อยู่ในการต่อสู้อยู่ใน ชั้นต่อสู้กันอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีทางมีมีลู่ทางไปที่ว่าโอกาสที่จะได้กลับมามันก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ยังต้อง ภายในสามสิบวันก็ต้องไปร้องที่กพกตรนะครับ นะครับในกรณีนะครับที่คณะกรรมการ สอบวินัยร้ายแรงนะครับเสนอขึ้นไปยังผบตรนะครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายนะครับที่ว่าเซ็นคำสั่งนะครับไล่ออกนะครับ พอไล่ออกแล้วทีเนี้ย สวัสดิการของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือไม่ได้ยังไม่ได้ก็คือพูดง่ายว่าพร้อมกับพวกอีกสี่ สี่คนนะครับรวมบิ๊กโจ๊กด้วยก็เป็นห้านะครับ ก็ถามว่าตรงเนี้ย มันก็ยังอยู่ในขั้นตอนในการต่อสู้กันอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือก็ต้องต่อสู้จนถึงที่สุดนะครับเพราะว่า ทางท่านเองก็ต้องยืนยันความบริเป็นเขาเรียกว่าอะไรความบริสุทธิ์ใจของบิ๊กโจ๊กเองเนี่ย ก็ยังต้องยืนยันความบริสุทธิ์ใจเองนะครับแล้วทีเนี้ย คือ ประชาชนเนี่ย ที่ชอบชื่นชอบนะเอาเฉพาะที่ชื่นชอบนะ ก็เข้ามาคอมเมนต์หรือเข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าเนี่ยอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมา อยากให้ท่านกลับมามาช่วยเหลือประชาชน หรือถ้าเกิดไม่ได้กลับเนี่ยก็ยังสามารถช่วยในทางอื่นได้อะไรต่างๆนานา รวมถึงคุณอัจฉริยะเองนะครับก็บอกว่าจะคืนความยุติธรรมให้กับทางบิ๊กโจ๊กครับ เพราะว่า ตอนที่มีการ ที่จะล้มบิ๊กโจ๊กเนี่ย คุณอัจฉริยะก็บอกก็อยู่ในกระบวนการนั้นด้วย เลยทีนี้ก็กลายเป็นว่าอยากจะคืนความเป็นธรรมให้บิ๊กโจ๊กครับเพราะว่า มองดูแล้วว่ามันไม่แฟร์กับอ่า รองผบตรก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าเป็นอดีตรองผบตรนะครับตรงเนี้ย ก็คงจะเข้าใจกันดีว่า คนเราพอมาถึงจุดๆหนึ่งอ่ะมันจะต้องออกจากราชการจากที่ว่าคนทำงานมาสามสิบกว่าปีใช่ไหมสามสิบปีเนี่ยแล้ววันหนึ่งโดนให้ออกจากราชการหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรคืนยศคืนตำแหน่งอะไรเงี้ย คนเรามันก็ต้อง มันก็ต้องมองแล้วว่า เนี่ยสามสิบปีที่ผ่านมาที่ทำงานอยู่ในองค์กรตำรวจเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย สรุปแล้วผลที่ได้คืนมาไม่ได้อะไรเลย ท่านเองจะจะต้องหนีออกจากนอกประเทศทำไมในเมื่อถ้าเกิดท่านไม่ได้ผิดท่านก็ต้อง แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าต้องสู้ถึงแม้ว่าการสู้มันจะไม่ได้เป็นเป็นคุณกับทางบิ๊กโจ๊กเลยอาจจะเป็นโทษซะด้วยซ้ำแต่ก็ต้องสู้ สู้ด้วยพยานหลักฐานสู้ด้วยข้อเท็จจริงสู้ด้วยความว่าเราไม่ผิดใช่ไหมครับถ้าไม่ผิดก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อที่จะดีแคร์ตัวเองว่าเอ้ยผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ไม่ได้ผิดไม่ได้ทำสู้กันด้วยพยานหลักฐานอันนี้คือมันเป็นข้อสิ่งหนึ่งอะที่ตำรวจทุกคนหรือว่าที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะต้องทำในความคิดผมนะจะต้องทำแต่ถ้าเกิดไม่สู้ปุ๊บมันก็เท่ากับมองไปเลยว่าเฮ้ยคุณผิดใช่ไหมคุณผิดคุณทำผิดแต่ว่ามันก็ต้องสู้สู้เพื่อที่จะให้ตัวเองอะกลับมาถึงสู้ชนะแล้วแต่ไม่ได้กลับมาแต่ก็ถือว่าสู้แต่สิ่งที่ที่ได้กลับคืนมามันอาจจะด้วยระยะเวลาหรือว่าการที่ว่าเสียเสียประโยชน์ในการที่ว่าจะกลับไปช่วยเหลือประชาชนหรือกลับไปช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้ใช่ไหมแต่ที่สู้ก็สู้เพื่อตัวเองด้วยแต่ในทางกลับกันท่านก็สู้เพื่อคนอื่นด้วยก็หมายถึงว่าก็ยังมีสมาสมาเขาเรียกว่าอะไรนายกสมาคมชาวปากใต้นะที่ช่วยเหลือว่าเอ้ยเดินเดินทางกลับฟรีกลับอ่ากลับไปใต้ฟรีไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือว่าเครื่องบินหรืออะไรเงี้ยคือก็ยังให้เดินทางกลับฟรีในช่วงสงกรานต์เนี้ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ยังเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้อยู่ในตำแหน่งตอนนี้ในมุมมองเนี่ยคือผมยอมรับเลยว่าบางทีอ่ะผมอ่ะอาจจะไม่ได้ตามข่าวตลอดแต่ว่าผมก็ไปอาจจะผมก็อาจจะมีแบบว่าเห็นข่าวตรงนี้มาผมก็เอาข่าวตรงนี้มาอ่าแต่ก็ยังมีบางคนที่เข้ามาฟังก็บอกว่าเฮ้ยไปเอาข่าวเก่ามาเฮ้ยไปเอาข่าวคนอื่นมาอะไรเงี้ยผมก็น้อมรับด้วยความเต็มใจเลยว่าคือบางครั้งอ่ะเราก็ต้องหาข้อมูลหาข่าวจากตรงนี้มานี่แหละแล้วก็เอามาเอามาเล่าเอามาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามใครที่ไม่ชื่นชอบก็ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้ในขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างเนี่ยผมว่าตั้งแต่ต้นมาจนตอนนี้ผมมองว่าท่านน่ะทำถูกแหละเพราะว่าถ้าเราไม่ผิดจริงเราก็ต้องสู้เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดว่าเฮ้ยไม่ผิดจริงแล้ววันหนึ่งอะถ้าเกิดมันผลมันออกมาหัวหรือก้อยอะแล้ววันหนึ่งไม่ผิดอะใช่ไหมมันก็จะลบคำสบประมาทตรงนี้ไปได้หมดเลยผมมาชื่นชอบบิ๊กโจ๊กนะผมก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาแต่ถ้าใครไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรมันก็คนละส่วนกันถามว่ามันมีคนอีกมากมายนะที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กอะ แต่ก็ยังมีคนอีกหลายคนที่ไม่ชื่นชอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรจะมองว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊กเป็นเทา สีเทาว่ะอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ว่ากันเพราะว่ามันแล้วแต่คน ชอบไม่ชอบเพราะว่าอย่าลืมว่าที่ผ่านมาท่านก็ทำงานมาแบบ ตรงไปตรงมานะ ใช่ไหมมีอะไรท่านก็มาแถลงข่าวให้ฟังมีอะไรท่านก็มาชี้แจงให้ฟังใช่ไหม ก็อย่างที่ คือถ้าพูดง่ายว่าอยากจะพูดให้มากกว่านี้แต่ว่าบางครั้งมันก็พูดไม่ได้ก็เหมือนอย่าง อย่างที่ หลายๆสื่อหลายๆข่าวออกมาครับอย่างสมมติว่า คดีกำนันนกอ่ะที่ว่ารับสวยอ่ะ ทำไมทำไมมันจบตรงที่ว่าใครรับสวยใช่ไหม แต่ไปจบตรงที่ว่ากำนันนกอ่ะยิง ยิงตำรวจตายใช่ไหมแล้วก็ได้ดำเนินคดีแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ แต่ว่า ไม่ได้ไล่ไปตรวจสอบถึงว่าใครรับสวยบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้ไล่แต่ถ้าตอนนั้นอ่ะถ้าให้บิ๊กโจ๊กถามบิ๊กโจ๊กอาจจะขยายผลแล้วก็ไล่ไปว่าใครรับมั่งใช่ไหมทีนี้ว่า หนึ่งก็คือ โดนหยุดให้ทำก่อนแล้วก็ ให้ย้ายไปหน่วยงานอื่นเงี้ยใช่ไหมแล้วพอผ่านมาไม่นานบิ๊กโจ๊กก็โดนค้นบ้านอันเนี้ย อันนี้คือมันเป็นการวิเคราะห์แล้วเราก็ถามว่าที่พูดมาเนี่ยมันจริงไหม ก็มันก็จริงข่าวมันก็ออกเราก็ประชาชนเหมือนกันเราก็เป็นคนประชาชนเหมือนกันเราก็ฟังข่าวเหมือนกันใช่ไหมเราก็เห็นตั้งแต่ต้นยันยันมาทุกวันเนี้ยว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมเราก็แค่ว่าเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ฟังในส่วนตรงนี้ ถ้าถามว่าถ้าคนจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เราเราเรา เราถือว่าตรงเนี้ย คือแฟร์ๆอยู่แล้วคนไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตาม ส่วนส่วนตรงไหนคนที่ชอบก็ติดตามไปนะครับ เราไม่ว่ากันใครจะเข้ามาคอมเมนต์หรือพูดจาไม่ดีอะไร ผมก็ไม่ได้อะไรนะ ผมก็เฉยๆผมก็ไม่ได้อะไร ดีไม่ดีผมกดถูกใจให้ด้วยเพราะว่าโอเคคุณเข้ามาเนี่ยคุณเข้ามาดูคลิปเราเนี่ยผมก็ดีใจแล้วใช่ไหมเพราะว่าคือบางครั้งอ่ะ ผมมองว่าการที่ คนเราอ่ะถ้าผิด แล้วพยายามที่จะสู้เพื่อที่จะว่าตัวเองไม่ผิดเนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ มันเหมือนคนคนนึงอ่ะ เขาบอกผิดแต่เขาบอกไม่ผิดเขาพยายามสู้เพื่อที่จะให้คนอีกหลายคนเชื่อว่าเขาไม่ผิดเนี่ย ถามว่ามันก็หนักเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้ไปรู้เห็นหรือว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยเขาก็ มันก็หลายคนก็มองเอ้ยมึงผิดจริง เอ้ยมึงไม่ผิดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ในความคิดของคน เพราะฉะนั้นผมสนับสนุนบิ๊กโจ๊กให้สู้จนถึงที่สุดนะครับว่า สิ่งที่เราไม่ผิด สู้ไปเลยชนไปเลยให้ถึงที่สุดว่ามันไม่ผิดจริง แต่ถ้ามันผิดจริงมันก็ต้องเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมต่างๆใช่ไหมตรงนี้คือ มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้ามันไม่ผิดจริงมองแล้วว่าการที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือว่าการไล่ออกเนี่ย ถ้ามันมองแล้วมันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมันไม่ชอบจริงๆอ่ะบิ๊กโจ๊กก็สามารถแย้งร้องได้ แต่เชื่อเลยตอนนี้มันยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายในการที่ว่า ที่จะให้บิ๊กโจ๊กออกจากตำรวจไปเลย มันก็ยังมี ทางที่จะกลับเข้ามาอีก แม้อาจจะเหลือเพียงเล็กน้อยลิบหลี่ก็ตามตรงเนี้ย แต่ผมก็ยังเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กเขาทำได้ ไม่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 ได้สนับสนุนคนผิดนะว่าเอ้ยผิดแล้วก็ให้แบบฝืนดันทุลังไปไม่ใช่นะ คือคือคนถ้าคนไม่ผิดเขาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรดีแคร์ตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยเขาไม่ผิดเขาไม่ได้ทำ เขาก็ต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆต่อสู้ด้วยกฎหมาย เหมือนอย่างตอนนั้นน่ะท่านเสรีก็ก็พูดอยู่บอกว่า ก็ให้ออกคือนะถ้าในเรื่องของการที่ว่าเกี่ยวกับเว็บพนันนะท่านเสรีอ่ะเขาพูดอยู่แล้วว่าเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าในเรื่องของการข้อกฎหมายที่ว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย คือไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว ถ้าบิ๊กโจ๊กสู้ยังไงบิ๊กโจ๊กก็ชนะใช่ไหมแต่ว่าพอมันผ่านมามันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างอย่างที่ทางท่านเสรีเขาพูดไว้แต่ก็ต้องรอดูต่อไป ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดไปถึงศาลปกครองสูงสุดแล้วหรือว่าอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยคือบางครั้งมันอาจจะพลิกล็อกก็ได้ ใช่ไหมว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊กไม่ผิดบิ๊กโจ๊กกลับไปเป็นตำรวจอีกครั้งเนี่ยอาจจะเหลือเวลาอีกแค่ปีสองปีก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้กลับไป สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่า รักบิ๊กโจ๊กนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ความคิดแต่ละคนมันก็ต่างกัน ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้อันนี้ก็คือเป็นแบบแฟร์ๆกันมาเลยคอมเมนต์ก็ได้พูดคุยกันได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับช่องนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ